การขับรถแม้ว่าคุณจะรีบขนาดไหนก็ตาม ก็ต้องเคารพกฎจราจร
ใช่
อย่างล่าสุดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับรถเก๋งคันหนึ่งคุณผู้ชม เขาบอกว่าคือจริง ๆ แล้วจุดที่ผมจะไปเนี่ยมันเพียงแค่ 30 เมตรเอง
ครับ
ผมก็เลยขอย้อนศรหน่อยละกัน
เฮ้ย
แล้วเนี่ยแล้วดูสิ คือมันไม่ใช่แบบเลน2เลนสวนไปกลับด้วยนะฮะ
มันคือเลนเดียว
มันคือเลนแบบ 3 เลนที่ไปทางเดียวกันน่ะ
แต่ว่าคันนี้บอกฉันขอย้อนหน่อย
ขอย้อนเลยเนี่ยมีการไปเบียดกับรถบัสแล้ว
โอ้
พอรถบัสไปเสร็จปุ๊บรถเก๋งคันสีขาวนี้ถอย
เออ
แล้วก็พยายามชิดขอบทาง พยายามจะย้อนศรไปให้ได้
มันได้เหรอแบบเนี้ย
สุดท้ายคลิปนี้คุณผู้ชมครับ ก็เลยต้องมีการแจ้งตำรวจไปนะฮะ จุดนี้เนี่ยคือหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่คลองหลวงปทุมธานี คือรถคันนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อรถคันอื่นๆเนี่ยเพียบเลยคุณผู้ชม แต่ว่าล่าสุดครับสารวัตรจราจรสภ.คลองหลวงก็ลงพื้นที่ไปตามตัวคนขับนี่มามอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้อ ครับ
ชายวัย 37 ปี ถามกันหน่อยว่าพี่ขับแบบนั้นจริงเหรอ และพี่ขับแบบนั้นทำไม
เออ พี่คิดอะไรอยู่อ่ะ
เขาบอกว่าอ๋อจริง ๆ แล้วเนี่ยผมขับออกจากซอยหมู่บ้าน
เออ
จุดที่ผมจะไปเนี่ยมันอยู่ซอยโรงพยาบาลไง ระยะห่างมันเพียงแค่สักประมาณ 30 เมตรเอง คือถ้าไปกลับรถมันไกลอ่ะ
เออ เออ
ผมขอย้อนศรเลยแล้วกันเพราะว่า
ขอใคร
ผมจะเอาไปเอารถบัสเพื่อไปขับรถรับพนักงาน
อ
แต่สุดืท้ายเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นถูกถ่ายคลิปแชร์กันออกไปหลายคนวิพากษ์วิจารณ์หนุ่มวัย
ม
37 ปีรายนี้เลยบอกว่าผมขอโทษสังคมด้วยครับ
ครับ
และผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
กี่โมงอ่ะ
6 โมง 6:10ประมาณ
ตอนเย็นอ่ะนะ
ตอนเช้าพี่
ตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อตอนเช้า
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นมีรถเยอะไหม
ก็มีรถบัสรับส่งคนงาน ผมก็จะไปเอารถบัสด้วยวันนั้น
แล้วเรารู้ไหมว่ามันผิดเราอยากจะขอโทษสังคมยังไงไหม
รู้ครับขอโทษด้วยครับผมต่อไปผมจะไม่ทำเลยครับ ครับ
ยอมรับนะ
ยอมรับครับ
ว่าเราขับรถย้อนศร
สุดท้ายเจ้าตัวก็ยอมรับนะฮะว่าทำผิดไป
ครับ
ก็สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว แต่ว่าพอทำไปแล้วเนี่ยความผิดมันก็คือโดนแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถย้อนศรไปแล้วนะฮะ
อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ